สวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงนี้เราจะมา เรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชโดยการตอนกิ่งนะคะ สืบเนื่องมาจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการเพาะพันธุ์พืชโดยการใช้เมล็ดนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ เริ่มลงมือปลูกก็เริ่มได้แล้วนะคะ พอถึงเปิดเทอมเนี่ยนักเรียนก็จะมีส่งคุณครูพอดีต้นไม้ก็ น่าจะเริ่มงอกแล้วกว่าจะเปิดเรียนนะคะ เปิดเรียน นะคะ นักเรียนมาดูการตอนกิ่งต้นไม้ที่สามารถนำมาตอนกิ่งได้นั้นก็มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดู คร่าวๆนะคะ มีต้นอะไรบ้างต้นจำปี ที่โรงเรียนเราเยอะแยะกลิ่นหอมนะคะ ต้นมะม่วง มะม่วงก็มีหลายพันธุ์หลายชนิดนะคะ ต้นมอน สวยงามอร่อยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ มะนาว ต้นดอกชบานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการตอนกิ่ง เดี๋ยวคุณครูลืมบอกประโยชน์ของการตอนกิ่งคือทำให้กิ่งพันธุ์ดีไม่กลายพันธุ์นะคะ ไม่เหมือนการปลูกด้วยเมล็ด การปลูกด้วยเมล็ดทำให้มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์สูงแต่การตอนกิ่ง ไม่กลายพันธุ์ต้นแม่เป็นยังไงต้นลูกก็เป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นบ้านใครที่มี แม่พันธุ์ที่แบบดีๆเลยนักเรียนรีบตอนไว้เลยลูก สามารถขายสร้างรายได้ด้วย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ ก่อนที่เราจะ ไปทำการตอนกิ่งวันนี้คุณครูก็ จะ นำคลิป การเตรียมอุปกรณ์สำหรับการตอนกิ่งมาให้นักเรียน ดู ซึ่งการตอนกิ่งมีอะไรบ้างอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีมีด มีเชือกฟางนะคะแล้วก็ตุ้มตอนตุ้มตอนคืออะไร ตุ้มตอนคืออะไรใครรู้บ้างตุ้มตอนคือ ใครรู้บ้าง ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำตุ้มตอนสำหรับการตอนกิ่งว่ามีขั้นตอนในการทำ อย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนำ คลิปมาให้นักเรียนดู นี่ไงนี่ตุ้มตอนนะคะ นี่เขาเรียกว่าตุ้มตอนตุ้มตอนทำมาจากอะไรบ้าง ทำมาจากขุยมะพร้าว ทำมาจากขุยมะพร้าวแล้วมีขั้นตอนในการทำยังไง นะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะ คลิป นะเดี๋ยวคุณครูจัด หน้าจอแป๊บหนึ่งครูจัดไว้แล้วไม่รู้โปรแกรมมันเป็นยังไง พอจัดให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะนักเรียนจะได้ดูแบบ ถนัด ทำอย่างไร ขั้นตอน
นะครับ ตัวของขุยมะพร้าวที่เราไปหาซื้อมานะครับถุงนี้ก็ถุงใหญ่เลยนะครับ
มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ในการทำตุ้มตอนนะคะ
80 บาทแต่ขุยมะพร้าวเนี่ย
เพื่อเตรียมในการทำกิ่ง
เวลาเราได้มาเนี่ยเขาเอาไปตีใยที่เขาไปทำที่นอนนะครับ
ตอนกิ่ง
มันก็ยังจะเหลือใยที่ยังติดมากับขุยนะครับ มันยังไม่ใช่เป็นตัวของขุยล้วนนะครับ วิธีการก็ ให้หาหน้ากากพัดลมเก่าๆมานะครับ แล้วก็ให้ทำการนะครับ เกลี่ยแบบนี้นะครับ ร่อนมันออกไปนะครับ
ทำไม่ยากนะลูก
คราวนี้มันก็จะเหลือเป็นใยแบบนี้นะฮะ ถามว่าใยแบบนี้เอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในตุ้มของ การทาบกิ่งก็ได้นะครับ เป็นตุ้มตอนขนาดใหญ่นะครับ ก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ อันนี้ผมจะไว้มาผสมเป็นตัวของดินเพาะนะครับ แล้วก็ ร่อนไปนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมไว้เกือบจะเต็มถังแล้วนะฮะ แล้วก็ร่อนไป จริงๆก็อันนี้ผมใจร้อนใส่เยอะไปหน่อยนะครับอาจจะล้นได้
ทำไม่ยากลูก
ก็ร่อนนะครับร่อนไปเนี่ยเราจะได้เป็นตัวขุยละเอียดมาด้านล่างนะครับ ส่วนตัวข้างบนนี้ก็แล้วแต่ใครจะเก็บเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว วัสดุเอาไป ทาบกิ่งก็ได้นะครับ คราวนี้ ที่เราต้องมาร่อนแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้นะครับ เวลาช่วงที่ว่าเราใช้มีดปาดลงไปบนถุงเนี่ยมันก็จะไปเจอพวกขุยพวกนี้ และอีกอย่างเวลาเราเอาไปตอนแล้วเนี่ยมันก็จะไม่แน่นมันจะฟูครับ เวลาเราพอเรา เอากิ่งตอนมาดึงออกเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะทำให้รากเนี่ยมันแตก ก็ร่อนไป อันนี้ผมจะใช้ประมาณ1ถังนะครับอันนี้1ถังฟ้า นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่ครับพอมาดูเนื้อของตัวของขุยนะครับ อันนี้ให้ดูว่านี่แยกแล้วนะครับ แยกแล้วกับยังไม่แยกนะครับ จะต่างกันนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะมีตัวของฝอยอยู่นะครับ เวลาเราไปใช้ คราวนี้ไอ้ตัวนี้เวลาเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำยังไง ก็คือ เราจะต้องมีการแช่ด้วยตัวของน้ำยานะครับ หรือว่าน้ำผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีการทำยังไง ก็คือของผมจะใช้วิธีการเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ น้ำของผมเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณถังนี้มันประมาณ10 กว่าลิตรนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยาเร่งรากเนี่ย1ช้อน แล้วก็น้ำเนี่ย1ถัง เพื่อที่จะแช่ตัวของ ตัวขุยมะพร้าวนะครับ ก็คือ ใช้เป็นตัวสารเร่งรากนะครับ แล้วก็ผสมลงไปนะครับ วันนี้เป็นวิตามิน B1 นะครับก็ ที่ผมใช้ในการตอนกิ่งนะฮะ เสร็จแล้วพอเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็ เอาตัวของน้ำเนี่ย มาลดลงไป จริงๆก็ใช้ถังเนี่ยเป็นแค่ถังผสมเฉยๆนะครับ มันก็พอเราใส่ไปมันก็เริ่มแฉะแบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาน้ำแฉะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวสักพัก ไอตัวที่เนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็จะซึมลงไปแล้วก็ ถ้ามันช้านะครับเราก็โกยมันขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมืดค่ำนะครับก็น่าจะได้อยู่ คราวนี้พอมันมีความชื้น บีบแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่ค่อยขังมากนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ให้ เตรียมนะครับเตรียมถุง ที่เราจะมาใส่ ก็ให้ใช้ตัวของถุงที่เราเตรียมมานะครับก็กรอกเข้าไป การกรอกนะครับก็เราก็ต้องเอานิ้วเนี่ยดันตัว ขุยมะพร้าวเนี่ยให้มันไปอยู่ช่วงของริม ตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้มันอยู่ประมาณเนี้ยนะครับไม่ต้องประมาณ 90% ของถุงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้แน่นนะฮะให้มันหลวมๆไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเราไปบีบมันก็จะ แน่น ไปเองนะครับ มันก็เหมือนทำให้ตัวของการทำตุ้มตอนสำเร็จตัวเนี้ย มันทำให้งานเราเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเวลาเราไปตอนมันก็จะใช้เวลาตอนกิ่งเนี่ยไม่นานนะครับตุ้มตอนนะครับต่อไปเราจะต้องเตรียม เชือกที่เอาไปทำการ มัดตัวของ เจ้าตุ้มตอนกับตัวกิ่งตอนวิธีการทำนะครับก็คือว่าถ้าถุงใหญ่นะครับเราก็วัดถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดขึ้นมาประมาณนี้ว่ากะว่าให้เราเนี่ย ผูกได้พอดีนะครับแล้วเราก็ตัดด้วยกรรไกรนะครับ ก็ วันหนึ่งจะทำกี่ตุ้มนะครับก็รูดวัดไปเลยนะครับแล้วก็ตัด วันนี้มาละเอียดลงลึกตัวของทั้ง วิธีการแล้วก็อุปกรณ์นะครับหลายๆอันนะครับเพื่อสอนให้ได้ประหยัดกันนะครับว่ามันจะได้ใช้ได้เยอะๆนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะยังไม่ได้เอา เชือกแบบนี้นะครับไปเรียกว่า ไปผูกเลยนะครับเชือกมันสามารถคลี่ออกมานะครับ เราจะทำให้ได้3เส้น จากเส้นใหญ่นะครับก็คือดึง1 2 3อย่างเงี้ยแบบนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะได้เชือกที่ เอาไปมัดตัวของตุ้มตอนนะครับ ให้มันติดกับกิ่งนะครับวิธีการมัดก็ มัดแบบนี้แล้วก็ทำเป็น เงื่อนกระตุกไว้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับมันก็เวลาเราเอามาแกะผูกนะครับมันก็แกะออกแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ อย่างละเอียดนะครับสำหรับการเตรียมตุ้มตอนในวันนี้นะครับ
โอเค เป็นไงคะยากไหม ไม่ยากเนาะ ทำง่ายๆนักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ นักเรียนสามารถทำได้ที่บ้าน อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่าง มีอะไรบ้างมีขุยมะพร้าวนะคะ มีขุยมะพร้าวนักเรียนก็เอามาร่อนเอาเฉพาะขุยเล็กๆที่เอาเส้นใยมันออก ก็ผสมน้ำที่ผสมกับ น้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็เชือกฟางถุงพลาสติก ง่ายมากนะคะ อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำตุ้มตอนไว้สำหรับ เตรียมไว้สำหรับการตอนกิ่งในชั่วโมงต่อไปนะคะ เดี๋ยว ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจ วิธีขั้นตอนในการทำตุ้มตอนแบบ ยังไง นักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้นได้นะคะลูก เดี๋ยวชั่วโมงนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนรู้จักขั้นตอนของการทำตุ้มตอนเพื่อที่จะไปตอนกิ่งในชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงต่อไปเรามาดูขั้นตอนของการ ตอนกิ่งว่ามีขั้นตอนในการทำอย่างไรนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันชั่วโมงหน้าการตอนกิ่งนะคะ บ๊ายบาย